ฉันแทบรอจะให้ถึงพรุ่งนี้เพื่อชิมเค้กนี้ไม่ไหวแล้ว หืม ว้าว เอ๊ะเออเออ เออ
คาร่า อะไรของลูกกันล่ะเนี่ยไปนอนได้แล้ว
เออ
หืมอืม หืม
อืมอีกแล้วเหรอ
อืม
อืมอืม อืม อืม แม่คะขอร้องเถอะห้องหนูสะอาดแล้ว
อืมแต่แม่คิดว่ายังนะคาร่าไหนดูสิ อืม อืมอืม
หวังว่าแม่คงจะไม่เจออะไรเข้านะ
อืมอ่าอืม
โอ้ไม่นะ
อืม อ่าฮะ นี่ไงอืม แล้วนี่อะไรล่ะคาร่าหืม
แม่นั่นของแม่ค่ะ
หืม โอ้ ของแม่เหรอ ไม่มีใครช่วยแม่ทำงานบ้านบ้างเลย แม่ต้องทำทุกอย่างคนเดียวหมด ไม่มีใครช่วยเลยไม่มีเลยไม่สักคนเดียวบ้านนี้มันรกอย่างกับระเบิดลง
เฮ้อ เฮ้อ ฮึบ ฮึบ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 
โอ้ไงคะที่รัก คุณรู้ไหมลูกเราน่ะ ไม่เคยช่วยอะไรฉันเลย
อืมใช่
อืม อืม อืมเลิกกินของไม่มีประโยชน์ได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า อืม อืม ห้ามกินขนมหวานในบ้านนี้เด็ดขาด
เป็นไอเดียที่ดีจริงๆที่ซ่อนแย้มไม่ให้แม่เห็นน่ะ
คาร่าเด็กคนนี้นี่
โอ้เร็วเข้า โอ้ ขอโทษค่ะ
ฮะ
อืม
อ่า ฮ่า หืม ฮ่า
ช้าตลอด
อืมสบู่นี่ดีอืม
ฮะ <gasps> ฝีมือใครกัน ฮะ อ๋ออืมอืมคาร่า เอ๊ะ อืม
โอ้
อืม คาร่าเอามาให้แม่นะ นอนได้แล้วแม่จับตาดูอยู่นะ
ฉันอยากอยู่คนเดียวจังสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดี
โอ้คาร่าอย่าลืมนะว่าพ่อกับแม่จะออกจากบ้านวันพรุ่งนี้นะโอเค
ฮะปาฏิหาริย์มีจริงเหรอ ฉันอยากเป็นเจ้าหญิงจัง เออ อาจเป็นพรุ่งนี้มั้ง แม่คะ
หืมว่าไงจ๊ะลูก
หนูหากุญแจไม่เจอค่ะ
หืมอืม มันคาอยู่ที่ประตูน่ะ
โอ้
อืม
ขอบคุณค่ะแม
อืม่
แม่คะเห็นแว่นตาหนูไหม
อืม
อืมอืม
อ๋อก็มันอยู่บนหัวลูกไง
โอ้ <laughs> แม่คะ มือถือหนูอยู่ไหน
โถก็อยู่ในมือลูกนั่นแหละคาร่า
โอ้ ขอบคุณค่ะแม่ อืม อืม
อืม
โอ
อืมอืม้
อืม
อืม
โอ้
อืม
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 อืมอืม
อืมเยอะ
หืม
อืม ไหม
โอ้อืม
อืม โอ้ลูกจ๋าอย่าลืมครีมกันแดดด้วยนะอืม
อืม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 
อืม แล้วก็หมวกด้วย
รู้แล้วนะ
อืม
บายค่ะ
บายจ้ะลูก <laughs> ไหม
<laughs> บาย
ฮึบฮึบฮึบ
จะคิดถึงพ่อกับแม่นะคะ เป็นอิสระแล้ว อีแหวะ หืม ว้าวอืม อืมอืมอืม โอ้ อืม อ๋ออืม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  อืม ห้ามแตะต้องห้ามกินขอโทษค่ะแม่ อู้ว้าว อืม อืม เออ ฉันไม่น่ากินของหวานมากขนาดนี้เลย แม่คะขอกระดาษทิชชู่หน่อยแม่คะแม่ โอ้ใช่แม่ไม่อยู่นี่ ทำไงดีล่ะ โอ้ไม่นะฉันยังไม่ได้อ่านเลยงั้นใช้นี่ก็แล้วกัน หือ อี อี เออ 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 เออช่างมันเถอะ ใช้ห้องน้ำอื่นก็ได้ อืม ในที่สุดก็ได้เข้าห้องพ่อแม่แล้วโอเคไหนดูซิ มีเครื่องสำอางเลิศๆทั้งนั้นเลย เออฉันทนดูนี่ไม่ได้ ออกไปชมวิวดีกว่านะคะแม่ อืม <laughs> เอ้า อืมอันนี้ เดี๋ยวนะ เรามีไมโครโฟนอยู่ข้างล่างนี่นา อ่าฮะ อู้ เออเออ ฮะฮะ ไงคะแม่
ไงจ๊ะลูก อะไรอยู่บนหน้านั่นน่ะ
สัญญาณเบก สัญญาณเบก
สัญญาณอะไรนะ แปลกจริงเด็กคนนี้
ทำความสะอาดเหรอ ไม่อะจัดห้องเหรอ ไม่อะล้างรถเหรอ ไม่อะไปเอาจดหมายเหรอ ก็ได้ แค่นี้ง่ายๆ ไปแค่แป๊บเดียวเองนะ เจ็บจัง ฉันน่าจะเชื่อที่แม่บอก อยากทำอาหารได้เหมือนแม่จัง โทรไปหาดีกว่า
ไงจ๊ะลูกรักหืม
ฮัลโหลแม่ แม่ทำสเต็กยังไงเหรอคะ
โอ้ง่ายมากจ้ะ ก่อนอื่นนวดด้วยน้ำมัน
โอเคค่ะ
จากนั้นก็เติมสมุนไพรและเครื่องเทศ แล้วก็อบมันในกระทะ ด้านละ2 นาที
ไม่เห็นเหมือนที่แม่ทำเลย เมื่อกี้น่าจะใช้น้ำมันมะกอกแฮะ
คาร่าใช้นี่สิ แล้วก็อย่าเล่นโทรศัพท์ระหว่างกินด้วย นั่งให้มันตรงๆด้วย ให้มันเป็นกุลสตรีหน่อย
แม่คะ จะให้หนูกินเฉยๆได้ไหมเนี่ย พ่อคะ โทรหาเพื่อนดีกว่า เอาไปเลย <laughs> ดีใจนะที่เธอมา จ้า ว้าว
I'm there for you and you are there for me. Worry about your every step. Worry about your every step. Pick it up 'cause let me get you the
อ่าฮะ
Come on, girls.
โอ้
โอ้ผมเธอแห้งจังเลย
อ๋อ
เราต้องจัดการอะไรสักอย่างนะ ฮะ ไหนดูซิ
นั่นของแม่ฉันนะ
เธอไม่รู้หรอก โอ้ปรับสภาพเส้นผมอันนี้แหละ 3 2 1
อะไรกันเนี่ย
ปรับสภาพเส้นผมพร้อมยอมให้เป็นสีม่วง
โอ้ไม่
เราต้องจัดการ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มันอันตรายเกิน
แล้วเราจะทำยังไงล่ะ
หวังว่าแม่คงไม่สังเกตเห็นนะ ฉันต้องกลับแล้วบาย
ไป ไม่นะ ต้องทำความสะอาดแล้ว แต่หาอะไรดื่มก่อนดีกว่า แก้วหายไปไหนหมดละเนี่ย เออ ฉันไม่ล้างหรอก หืม เออ โอ๊ย นั่นอะไรนะ ฉันต้องหาที่ซ่อน
ลูกจ๋าพวกเรากลับมาแล้วจ้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหรอหืม
<laughs> คาร่า ลูกอยู่ไหน
เกิดอะไรขึ้น คาร่าลูกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ฮะ พ่อเหรอคะพ่อกลับมาแล้ว
แล้วลูกเปลี่ยนสีผมแล้วเนี่ยออกมาได้แล้ว ออกมาเถอะ
ฮะ
โอ้
โอ้
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
พ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าไปไหนอีกนะคะ
ถ้าเป็นพวกคุณจะรู้สึกยังไงบ้างถ้าต้องอยู่บ้านคนเดียว
เขียนบอกเราในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ